วันนี้นะครับมาส่งของอีกแล้ว ยัดแปดไกลขนาดนั้นทางธุรการดารนะครับ ว่าเป็นหนังแมดแม็ก นะครับบรรยากาศมีแต่ป่าล้วนๆเขามาส่งกล่องเดียวเลยนะครับ
โทรหากับบ่ติด
โทรหากับติดได้นำหาเฮียนโอ้ใครอยู่แต่ว่าข้อดีของการ
น้ำหมอ
ส่งพัสดุอยู่นำบ้านนอกก็คือเฮียนมันหน่อยหลังครับแต่ว่าก็ถามกันแล้วแถมหมู่จักกันมาตัวเฮียน แต่ว่าบางเฮียนก็บ่จักหมู่นักเที่ยวหรอกว่าแต่ว่าก็ยังดีอยู่ครับ เด็ดไปครับแล้วครับกับภารกิจกองหนึ่งด่วนๆเลยครับ บอกมาอย่าบอกเลยว่าโคตรไกลเลย13 กิโลครับเขามาส่งกล่องเดียวเนี่ย ว่าได้ว่าพูดได้ครับอีหลีอีหลออีหลี นี่น่าแปลว่านั่น เล็กน้อย
<laughs> สร้างแปลกเลย
ช่วงนี้ช่วงหน้าหน้านะครับคนบ่ค่อยอยู่เฮียนพร้อม มาส่งของไงส่งอย่างยากจังหน่อย เพราะว่าเขาเจ้าลงไห้ลงหน้าโทรหาก็มาติดแบตเบิดจังซี่นะครับเพราะว่า คน ลงไห้ลงหน้ามันฝนพึ่งตกเข้าเห็นบ่ครับน้ำเต็มเลย น้ำเต็มเลย โอ้พอทางคอนกรีตแล้ว เมืองทางเขามาส่งของแล้วครับ โอ้ ผู้ใดอยากเป็นพนักงานส่งของก็ลองคิดเบิ่งดีๆนะครับถ้าอยู่บ้านนอก บ้านนอกคือแถวๆบ้านผมนี่ โอ้โหดครับ เพื่อจะได้เทียละกล่องครับ บ่รู้ว่าคุ้มบ่แต่ว่าก็ ใจรักก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ อยู่ในป่ามีโอ่งแดงเคยเห็นบ่
บ่แดงด้วยล่ะ
บ่แดงวะโอ่งขาวอะไรวะ6 อันเก็บน้ำจนวิ่นเลยนี่ ก็ขี้โหดโพดทาง นี่คือไปส่งของหมู่บ้านต่อไปนะครับ เบิ่งโหลดทาง โอ้ย เหยียบหัว แต่ละบ้านห่างกัน บ่ไกลครับประมาณ 500-600ละ แต่ละหมู่บ้านนี่มีหมู่บ้านละกล่องสองกล่องแล้วแต่นั่น แล้วแต่เขาเจ้าสั่ง แต่ว่ากลับมาคือเขา บริการลูกค้าเนาะ เห็นไหมครับ มีแต่ทงหน้ามีแต่ปลา บ่ได้เอากิมบอดมานำ กิมบอดมานำกับสั้นนี่หรอกแล้วว่าจะอยู่ทางเป็นจังซี่ <laughs> แหม เบิ่งขี้ตมนะครับ พี่น้อง มีหอนนกเอี้ยง โอ้ยเนาะยังให้เบือนมาส่งพัสดุอยู่บ้านไกลไกล โอ้โอ้ ตาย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 
โอ้สั่นจังหน่อยนะครับ
ดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันกำไม่ไหวแล้วผม บ่ได้มีขี้ตมไหลขึ้นโอ้ นี่ <laughs> เอ้ยว่าเป็นแมดแม็กไปเหรอ แมดแม็กเวอร์ชันขี้ตม บ่ต้องห่วงคิมบอลมีบ่มีกับซ้ำเก่าล่ะ เบิ่งนะครับเห็นว่ามีแต่ป่าล้วนๆเลยเบิ่งไกลๆบ่มีเฮียนคนเลย อีกไกลเติบไปดอกยังเฮียนผ่านเฮียนคน จะคราวโลกหมดแล้วเบิ่งส่ง เบิ่ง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 มีแต่ป่าล้วนๆเลยครับเสาไฟก็เลี้ยว บ่ต้องห่วงเสาไฟก็บ่มี เห็นนะครับบ่มีเสาไฟเลย โอ้ โหดขนาดเลยบนทางเป็นซอกเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องเสาไฟบ่มี